ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทาง สูตรคำนวณ สูตรหลักสิบบน 5 ตัวเลขประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก็เป็นการลงครั้งที่ 5 นะครับ ใน YouTube ช่อง we พารวยตรงนี้นะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็นำแนวทางตัวเลขมาให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกๆเดือนสำหรับสูตรสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่หลักสิบบนก็คือเลข 9 นะครับ ออก 95 ข้างบนก็มาเลข 9 นะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาบรรยายให้ได้รับชมเช่นเคย สำหรับแนวทางตัวเลขในสูตรอื่นๆก็ทยอยลงไปแล้วนะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็นำไปใช้นะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบก็แค่เข้ามารับชมรับฟังแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ทางช่องของเราก็ลงแนวทางให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในตัวเลขและก็สูตรคำนวณนะครับ ก็มองเห็นตัวเลขมีที่มาที่ไปนะครับ ส่วนสูตรจะมาตามสูตรหรือไม่นั้นก็รอลุ้นผลนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ก็เป็นแนวทางทางเดินตัวเลขนะครับ ย้อนหลังให้ดูนะครับ ส่วนเดินไปข้างหน้านั้นก็ไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ ว่าจะมาตามผลคำนวณนี้หรือไม่ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นก็จะย้ำตามนี้นะครับ ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ ว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ เพื่อดูว่าเลขไหนที่ขยันมานะครับ ตรงไหนที่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อย่างเช่นเลข 5 ก็เกาะเกี่ยวอยู่ใน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 3 งวดแล้วนะครับ 145 ก็มี 5 252 ก็มี 5 แล้วก็ 895 ก็มี 5 นะครับ ก็จะย้ายอยู่หลักหน่วย แล้วก็มาหลัก 10 แล้วก็มาหลักหน่วย ถ้าออกสลับแบบนี้งวดหน้าก็5น่าจะอยู่หลักสิบบนนะครับ <laughs> แบบว่าออก145ก็อยู่หลักหน่วยบน แล้วก็งวดต่อมาออก252ก็มาหลักสิบบน งวดล่าสุดก็ออก895ก็มาอยู่หลัก หน่วยบนนะครับงวดต่อไป อาจจะมา5หลักสิบบนหรือเปล่า หรือว่าจะหนีไปหลักร้อยก็รอลุ้นผลนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขไปเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่นะครับ ก็เป็นการคาดเดาคาดการไปเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาดูหลักสิบบนนะครับ5ตัวเลขนะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวก3ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่นะครับ เป็นการย้อนหลังให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น0บวก0บวก0บวก9บวก9บวก6บวก1บวก7คงที่ผลรวมเท่ากับ32นะครับ จากนั้นก็นับถอยหลังเอานะครับ เอาเลข2อยู่ด้านหลัง เป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็นับถอยหลังเป็นสารวันเตี้ยลงนะครับเป็น21098เหมือนกับนับเลขลงนะครับ หรือว่า ไปบวก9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 นั่นเองนะครับ ก็ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ2บวก9เท่ากับ11ก็ลงท้าย1ก็คือ1นะครับ ก็หมายถึง ลดตัวเลขลงไปเรื่อยๆก็คือนับถอยหลังลงไปนะครับ21098ก็จะจำง่ายกว่านะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อทำมาออก8 9 8 8 7นะครับ ก็มาครบ2ตัวบนเฉยนะครับ มา9มา8นะครับ มี9มี8นะครับ ก็เข้าไปที่หลัก10บนนะครับ ตำแหน่งที่4เลข9ก็นำผลที่ออกไปแล้ว นะครับ ก็คือ3 4 5 8 9 8 8 7นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้หลักแสนบวก3ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่ ตรงนี้ก็เป็น3บวก3บวก3บวก9บวก9บวก8บวก7บวก7คงที่ผลรวมเท่ากับ49นะครับ ลงท้าย9ก็เลข9จากนั้นก็นับถอยหลังลงเป็น9 8 7 6 5นะครับ ในงวดนี้ก็เข้าป่านะครับ นับไม่ถึงเลข4นะครับ ออก4 5 8 1 4 5 3 7นะครับ ก็หลักสิบบนไม่มานะครับ ในงวดนี้ เลข4ไม่มีก็หลุดไปนะครับ ในงวดนี้เข้าป่านะครับ ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้หลักแสนบวก3ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวก7คงที่ก็จะเป็น4บวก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 3บวก7บวก7คงที่ ผลรวมเท่ากับ37นะครับก็เลข7ตัวเลขแรกจากนั้น7บวก9เท่ากับ16ก็ลงท้าย6เอาเลข6 6บวก9เท่ากับ15 15ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ14ลงท้าย4เอาเลข4 4บวก9เท่ากับ13 13ลงท้าย3ก็เลข3นะครับหลัก10บน5เลขทำได้7 6 5 4 3งวดต่อมาออก4 6 1 2 5 2 2 2ก็เข้าไปหลัก10บนก็คือเลข5นะครับหลังจากที่ หลุดเข้าป่าไปก็ออกมานอกป่าแล้วนะครับก็เข้าไปที่หลัก10บนเลข5นะครับ ต่อไปก็นำ4 6 1 2 5 2 2 2นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักแสนบวก3ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งบวก7คงที่นะครับตรงนี้ก็เป็น4บวก4บวก4บวก5บวก5บวก2บวก2บวก7คงที่ผลรวมเท่ากับ33นะครับลงท้าย3ก็เลข3เป็นตัวเลขแรก จากนั้น3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก9เท่ากับ10 10ลงท้าย0เอาเลข0 0บวก9ก็เป็น9นะครับ หลัก10บน5เลขทำได้3 2 1 0 9งวดล่าสุดออก7 6 3 8 9 5 5 2ก็เข้าไปหลัก10บนในตำแหน่งที่5นะครับเลข9ตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับก็เข้าไป ตามผลนะครับ เลข9ก็เป็นสูตร หลัก10บนนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปนะครับหลังจากที่หลุด1งวดนะครับตามที่ดู ต่อไปก็นำ7 6 3 8 9 5 5 2นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนบวก3ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งบวก7คงที่นะครับ ก็จะเป็น7บวก7บวก7บวก9บวก9บวก5บวก2บวก7คงที่เท่ากับ53นะครับ ก็ได้เลขเดิมเหมือนเดิมกับงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ32109นะครับ หลัก10บนที่ทำได้นะครับวันที่2มกราคม69ก็รอผลออกนะครับ หลัก10บน5เลขจะมีเลขเหล่านี้หรือไม่นะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง เพียงเท่านั้นนะครับ วันที่2มกราคม69ก็รอลุ้นผล ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรหลัก10บนก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความ บันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้นซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ ลงให้ได้รับชมทุกวันที่1และ16ของทุกๆเดือนสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณขอบใจทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับ